วันหยุดยาวนี้ไปไหนอ่ะอยากไปทะเลไปกันไหมไปดีไปทะเลกัน<ม>แต่ว่าก่อนอื่นเลยหนูขอเช็คก,ก่อนเอา้านั่นไงนี่อยากไปเขี่หนูหมดอายุอะ่ะทำไงดีอ่ะ<ม>สงสัยต้องลางานแล้วเดี๋ยวหนูต้องลางานไปทำไม่ต้องลา<ม>จะลาทำไมนี่มีเพจนี้รับทำใบขับขี่ได้ใบขับขี่จริงด้วยไม่ต้องไปขนส่งให้เสียเวลาอุ้ยดีจังเลยอ่ะ<ง>หนดูดีอุ้ยรีวิวเออเขาถ่ายที่ขนส่งเลยเนี่ย<ม>ไม่นะ ถ้าต่อไปกับผีพี่ว่าต้องไปที่ขนส่งถ้าเป็นเพจเดี๋ยวโดนหลอกนะหรอใช่ใช่เออเนี่ยแต่รีวิวเขาก็ดูน่าเชื่อถือนะพี่แพทเนี่ยดูดีเขาว่าให้แบบเขาถ่ายที่ขนส่งเลยนะกรงการขนส่งทางบกยิ่งออกมาเตือนอยู่นะคะเรื่องอย่าลงเชื่อทาไปกับผีออนไลน์เดี๋ยวโดนหลอกหรอใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อป็นไรพี่อลองเอามาให้หนูดูหนูก็ได้เดี๋ยวพี่ส่งไปให้นะอื พี่เนี่ยเห็นอะนาะมันบอกหนูไปแล้วว่ะแล้วหนูก็ยังไม่ได้มาขับขี่เลยแล้วอยู่ดีๆอะดูดิจดหมายท่วงนี้มาเต็มเลยอะ่ะแน่ไงเห็นไหมละ่ะพี่เตือนแล้วว่าเดี๋ยวก็โดนหลอกกรมการขนส่งทางบกขอเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อหรือทำธุรกรรมกับเพจเหล่านี้เด็ดขาดจะทำให้สูญเสียทรัพย์สินและเอกสารส่วนบุคคลและเสี่ยงได้รับใบขับขี่ปลอมหากพบเพจ a c e b o o k ปลอม ขอให้กดรายงานบัญชีหรือเพจเฟซบุ o กรีพอร์ตหรือสามารถแจ้งเบาะแสมายัง,รงกนนรมการขนส่งทางบกได้โดยตรงหรือโทรสายด่วน1584ตลอด24ชั่วโมง